ปู่ขอให้ลาวพัฒนาแตกสามตัวเลขธูปปู่เลยขอปู่เมตตานะคะให้ลูกเพจมีเงินกินมีเงินใช้นะคะให้ลูกเพจมีเงินกินมีเงินใช้ให้ปู่เมตตาเขานะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย คนดูเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครไม่มีที่สลิงที่ปักหมุดฝากเว็บพารวยไว้ด้วยลูกค้าที่สมัครเว็บพารวยไม่เป็นใครอยู่ในกลุ่มจิ้มเข้าไปในกลุ่มได้หรือใครสมัครไม่เป็นลูกค้าจิ้มเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดเลยค่ะเว็บพารวยพาเรารวยพาเรา สมัครโคตรง่ายลูกค้าเอ่ยเว็บพารวยอะ สมัครง่ายมาก มีที่มันยังไม่ได้สมัครปะของเราอะอีกเครื่องนึง ลูกค้าขาหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยคนดูธูปจะหมดแล้วธูปจะหมดแล้ว ธูปจะหมดแล้ว ขออนุญาตถ่ายรูปไปก่อนค่ะ กลัวธูปแตก ลูกค้า หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยคนดูตัวสุดท้ายดูให้ชัดก่อนนะคะว่าเป็นเลขอะไรนะคะ เออดูให้ชัดก่อนว่าเป็นเลขอะไรนะคะใครไม่ใครไม่เคยเล่นกับเว็บพารวยลูกค้าลองจิ้มลิงก์ที่จิ้มที่จิ้มเว็บที่ปักหมุดไปเลยค่ะพารวยลองจิ้มเข้าไปสมัครได้เลยหนึ่งบอกเลยว่าพารวยปังจริงปังมาก และเราถูกโฉลกกับเว็บนี้กันมากนะคะปักเอาเว็บพารวยมาปักให้ลูกค้าเล่นเมื่อไหร่นะ ปังตลอดแล้วเว็บพารวยเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งเล่นค่ะเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งแทง เว็บพารวยเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งเล่นและเป็นเว็บเดียวที่หนึ่งแทง ใครสมัครพารวยแล้วใครแทงแล้วขอให้รวยให้เฮงให้ปังค่ะ ขอให้รวยให้เฮงให้ปังค่ะใครสมัครแล้วใครแทงแล้วขอให้รวยให้เฮงให้ปังค่ะ ใครสมัครแล้วขอให้รวยให้เฮงให้ปังค่ะ เร็ว มึงต้องเข้าเฟซมึง ลูกค้าค่ะใครสมัครเข้าไปที่เว็บพารวยแล้ว เอาเลยค่ะลูกค้า